โอ้โหเหนียวนะฮะ อ่า มองออกไปครับมองออกลูกนี้ไพบูลย์จะได้ทุ่มเข้ามา เริ่มถ่ายทำแล้วนะฮะ ดู ช็อตตัวเองได้เลยครับในวันพรุ่งนี้ มีทุกคู่นะฮะ เป่ายาวลูกนี้ฟาวล์ครับเป็นลูกได้ของไพบูลย์ เอฟ ซี ครับ มีผู้จัดการทีมคุณวิ ไพบูลย์ครับเป็นผู้จัดการทีมส่งทีมเข้าร่วมกับเราขอบคุณมากครับ ที่เข้าร่วมในรายการนี้ Bowin arena Industrial league สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นครั้งที่หนึ่งครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งซึ่งท่านผู้จัดการก็ได้แจ้งให้เราทราบจะเป็นดิวิชั่นนะครับรางวัลมากกว่า ห้าแสน เลยครับรอฟังข่าว จากเพจของ Bowin Arena ต่อไปครับ แต่ทุ่มมาไพบูลย์ ไพบูลย์ เอฟ ซี ทุ่มมา คืนหลังเคาะมาด้านหน้า ลิ้นออกข้างไปแล้ว เป็นอีสานพลัดถิ่นทุ่มบ้างโอ้ไม่ถึงเพื่อนครับ ทุ่มไปก็ยังออกครับอีสานพลัดถิ่นได้ทุ่มอีกทีหนึ่ง ทุ่มไต่เส้นไปโอ้โหยังออกอีกรอบครับสามครั้งแล้วตอนนี้ ทุ่มไปตรงไหนครับทุ่มขึ้นหน้าเลยจับบอล ปล่อยให้ลูกไหลเลยจะยิงตามมาไม่ได้ครับไพบูลย์ตัดออกมา โดนแย่งคืนครับ ออกไปด้านข้าง อีสานพลัดถิ่นโอ้โหเลี้ยงกลับมาโอ้โหเซตใหม่เลยครับตั้งมาต้องออกซ้ายเลย โอ้เสียเวลาจังหวะนิดหนึ่งเข้าในเข้าไปได้สวยจังหวะนี้ ล็อกเข้ามายิงไปเลยรับหลุดเลยครับนี่ฮะ โอ้โหเหนียวมากครับ รับขว้างมาเลยครับผู้รักษาประตูทีมไพบูลย์ โดนมงออกไป ไพบูลย์ทุ่มเข้ามา เข้ากลางนะเข้าในยกหนีไม่พ้นโดนมงกลับขึ้นไปตรงกลางเป็นของใครครับ ฟาวแล้วครับลูกนี้เป็นลูกได้ของอีสานพลัดถิ่น อ่ายังไม่ได้ครับลูกไหลอยู่ไม่ได้นะครับลูก อยู่ใต้จุดแล้วไหลไม่ได้ครับให้มันนิ่งก่อน เหนือจุดก็ไม่ได้ครับ ตรงจุดเกิดเหตุนะฮะออกมาที่ ด้านข้างครับ เลาะไปริมเส้นได้สวยเหลี่ยมดีด้วยยิงผู้จังหวะยิงเออลูกเบานิดหนึ่งครับเข้าไปใหม่ทีจะยิงได้หรือเปล่าเพื่อนได้เข้าเข้าในเข้าในจะลอดขามาไอ้บูแย่งกลับขึ้นมาได้โต้ขึ้นมาจังหวะนี้ซ้ายหรือเปล่าครับโอ้แล้วขวายิงนะสุดสวยครับ โอ้โหนะ เบียงมา ถนัดเท้าขวาเดิมกองหลัง ไม่เข้าครับ โอ้โหสุดท้ายหมายเลขแปดยิงเข้าไปเลย นะฮะ อีสานพลัดถิ่นขึ้นนำนะฮะ โอ้โห เลี้ยงจี้เข้ามาแล้วยิงหนึ่งศูนย์ไปเลยเอ้ยไพบูลย์ครับไพบูลย์นำหนึ่งศูนย์เอาไปด้วยฮะ หมายเลขสิบแปดครับทำประตูขึ้นนำไป สถิต อินโสดาครับยิงเข้าไป สารพระถิ่นทำไงฮะ หาบอลไปบ้างครับโดนเข้าสามสี่ตัวนี้ยกเข้ากลางก็ยังไม่พ้นครับอ้าวไพบูลย์แย่งอ้าวยิงแย่งคืนได้หรือเปล่าครับ เอาจังหวะนี้โอ้โห อย่าทะลุครับ มีดักรออยู่ นะ ทุกช็อตทุก ลีลาใครมีทีเด็ดอะไรที่จะโชว์โชว์เลยครับตอนนี้ช่างภาพของเราโดยผู้การทีมผู้จัดการของ Bowin arena เจ้าของพื้นที่เลยนะ วันนี้มาทำหน้าที่หลายอย่างมากครับ นี่ฮะก็มีแฟน เอาไพบูลย์ไปแล้วมาสามตัวเลยสุดเส้นตัดเข้ามาโอ้โหเบาครับ โอ้หักมาหน้าประตูเบาเกินไปตวัดมานี่ไม่ถึงเพื่อนแล้ว ถึงสวยด้วยอ้าวจังหวะนี้ ยิงไม่เข้าเองครับ โอ้ โหนะ บอลเร็วนะบอลไวมากครับ แบกมาฮะ ทิ้งยาวมาเลยลูกนี้ บอลออกข้างไปได้ครับ ทีนี้ สารพระถิ่นออกมาที่ด้านข้างหมายเลขสิบเจ็ดพาบอลไปส่งต่อมาโอ้หักมุมจังหวะนี้ ยัง ช้ากว่าแบ็คของไพบูลย์ครับเดี๋ยวออกหลังไปคอร์เนอร์ ส่วนเสาสองลงไปจังหวะนี้ข้ามคานครับ โอ้วันนี้มีกองเชียร์น้องๆหนูเรามาเชียร์มาเล่นกีฬาหรือมาเชียร์สถานที่ โล่งและก็สะอาดสะอ้านครับนี่คือ Bowin arena ครับทุกจุดมี Wi-Fi ครับตามเสาเราก็มี ติดอยู่ด้วยครับหรือถ้าท่านสงสัยอะไรสอบถามเจ้าหน้าที่ของเราได้ทุกเวลาครับเจ้าหน้าที่ของเราทั้งร้านค้าส่วน ในออฟฟิศต่างๆมีนะก็ผู้จัดการเรารออยู่แล้วครับที่จะบริการให้ความสะดวกสบายแก่ทุกท่านที่มาแห่งนี้นะครับ อืมใส่ไกลยิงไกลลูกนี้ยังไม่ได้ครับกองหลังหมายเลขแปดครับยิงมานี่ล้นออกหลังไปเป็นสารพระถิ่นเข้าไป แย่งดีครับแย่งจังหวะนี้มาที่ยังโอ้โหให้กลางมาสวยครับยิงได้หรือเปล่านี่โอ้โห ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูขว้างออกไปทันที ลงได้ครับหนึ่งต่อหนึ่งทำไงล็อกมายิงโอ้โหจังหวะที่ยิงแป๊กนิดเดียวครับโอ้โดนสวนมาเข้ามา โอ้โห พอได้ครับเพียงแต่ยิงสองครั้งนะที่เห็นยิงแล้วแป๊กแบบนี้สำหรับกองหน้าของทีมอีสานพลัดถิ่น นะฮะ ไพบูลย์โมงมาก ตั้งมาจังหวะนี้หลุดมาด้านนี้ไพบูลย์ได้คืนหลังยิงทันทีโอ้โหถากเสาไปครับ โอ้ นะครับ แหม เดี๋ยวแบกขึ้นไปครับความดีเหลือเกินพลิกได้ตวัดยิงตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่งครับโอ้โหเอาจนได้ครับ มาเอาแล้วครับตอนนี้อีสานพลัดถิ่น ตีเสมอได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับเอาละ พยายามอยู่นานครับ สุดท้าย มาเลยครับลูกตีเสมอได้ ลูกต่อไปเป็นของใครครับอ้าวตามดูต่อไป ขึ้นไปครับ เข้ากลางมา หลอกได้สวยเข้ากลางลูกนี้ต่อมาโอ้โห อ่านดีครับกองหลัง ของไพบูลย์ มาแล้วมาด้านนี้ ต้องเตะออกเลยครับส่งคืนก็ เฉียวกันไปเตะออกไปเลยครับกองหลังของอีสานพลัดถิ่นทุ่มมาจังหวะนี้อ้าว อ้าวรับแล้วหลุดออกไปครับเป็นคอร์เนอร์เข้ามาของทีมไพบูลย์ คึกคักทีเดียวครับตอนนี้ Bowin arena ครับ ได้รับความร่วมมือจากนักฟุตบอลและ น้องๆหนูและผู้ปกครอง จาก กีฬาแบดมินตันอย่างล้นหลามทีเดียวครับ ลานจอดรถอยู่ด้านขวามือด้านนอกด้านนอกนี้ก็มีนะฮะมีเยอะแยะทีเดียวครับยังมีที่จอด เยอะแยะทีเดียวนะครับเราก็ปรับปรุงเพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกทุกท่าน นะฮะ แล้วก็ทุกคู่วันนี้เรามีช่างภาพกิตติมศักดิ์ โดยผู้จัดการของบอวินอารีนาทำหน้าที่เป็นช่างภาพเพื่อที่จะ ถ่ายภาพเคลื่อนไหววิดีโอลง YouTube ในเพจของบอวินอารีนาดูได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปของวันพรุ่งนี้ครับ นะฮะ และก็ตามข่าวไปเรื่อยๆครับ เราก็จะมีหลากหลายกีฬาที่กำลังจะเริ่มนี้ก็มีโครงการฟุตบอลดิวิชั่นนะลีก ดิวิชั่นแต่ตามฝีมือ นะฮะก็รางวัลโอ้โหรางวัล ก็ทุนรางวัลเป็นแสนเป็นห้าแสนมากกว่าห้าแสนไม่มีที่ไหนนะครับ มีแห่งนี้แห่งเดียวครับ ดูเหมือนจังหวะนี้ไพบูลย์ เอฟ ซี จะได้ลูกฟรีคิกฟาวเลยครับ ตั้งกำแพงสองคนเลยฮะ ตรงนี้ ลูกนี้จะว่ากันยังไงครับ วิ่งเข้ามาแล้วเคาะมาแล้วดูมงเช็ดโอ้โหนะ โอ้ยังตบทันนะผู้รักษาประตูครับโอ้โหวางมาดีเหลือเกินในมงเช็ดต่อเลยผู้รักษาประตูผวาปัดออกมาได้คอนเนอร์ ล้นออกข้างไปครับเอาโหขึ้นนำยังไม่ได้ครับไพบูลย์ เอฟ ซี ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันแบดมินตัน บอวิน ดับเบิลยู ที เอส เอ ซึ่งในรอบบ่ายนี้เป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ การแข่งขันจะเริ่มต้น ณ บัดนี้
ด้านนู้นจะเป็นเปิดการแข่งขันแล้วครับเรา ให้เสียงไปด้านนู้นไปก่อนนะครับด้านนี้เราจะลดเสียงสักแป๊บหนึ่งฮะหมดครึ่งแรกพอดีครับ ไพบูลย์ เอฟ ซี เสมอกับอีสานพลัดถิ่นอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งครับ